ปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค และการดำเนินชีวิตค่ะ โดยให้ความสำคัญในเรื่องอาหารนะคะ น้ำหรือว่าสภาพอากาศ การออกกำลังกายนะคะ และการกำจัดปัจจัยเสี่ยงต่างๆด้วยนะคะ ควรรับประทานอาหารที่มีโปรตีนในปริมาณที่จำกัด ก็คือไม่ควรจะทานโปรตีนเยอะนั่นเอง
มากจนเกินไป
ใช่ค่ะ
นี่ไปกินโปรตีนเยอะๆไม่ใช่เหรอช่วงเนี้ยสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะแต่
แล้วรู้สึกอะไรไหม
รู้สึกว่าเรามีกล้ามขึ้น
รู้สึกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่เราออกกำลังกาย อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคไตนะคะ ก็ต้องมีการออกกำลังกายใช้กล้ามเนื้อ
มันเนื้อมัน
จากไม่จากที่มันแบบว่ารู้สึกว่าจับแล้วมันจะเด้งๆมันจะแข็งขึ้น
เออเนื้อแข็งอ่ะ เออ
ก็คือมันไปเปลี่ยนตรงที่เป็นไอเนี้ยให้เป็นกล้ามเนื้อขึ้นมา เปลี่ยนจากไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ
อ๋อ อ้าวนะคะอ้าวโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะโทรเข้ามาพูดคุยเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วมีเขาบอกว่าสรรพคุณของเห็ดหลินจือเนี่ยค่ะ
อืม
ช่วยในการรักษาโรคไตนะคะ เพราะว่าเห็ดหลินจือค่ะจะช่วยละลายใยแผลให้อ่อนตัวไม่ให้ไปรัดเส้นเลือดที่เลี้ยงไตค่ะเพื่อให้เลือดไหลไปเลี้ยงไตได้
อืม
จึงทำให้ไตทำงานได้ดีขึ้น
อ้าวนะคะ
ค่ะ อืม และ
อะไรอีกคะ
มีเขาบอกว่าเห็ดหลินจือมีสารนิวคลีโอไทด์นะคะ มีคุณสมบัติละลายลิ่มเลือด
อืม
ก็เลยก็คือเห็ดแล้วก็บอกอีกว่าเห็ดหลินจือเป็น antioxidant นะคะ สามารถขจัดอนุมูลอิสระ
อืม
นอกจากจะช่วย ทำให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วยังต่อต้านอนุมูลอิสระอีก
ทำให้เราไม่ค่อยแก่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้ว
เพราะฉะนั้นเห็ดหลินจือเนี่ยแต่ต้องเลือกกินนะคะเพราะว่ามันเคยเจอผลิตภัณฑ์ในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่อ้างว่าเป็นเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือแล้วฉันได้เป็นคนขี้สงสัย
ค่ะ
ฉันเอาไปให้แลบตรวจเลย
ค่ะ
ผงอะไรก็ไม่รู้นะ
จริงๆแล้วไม่ใช่เห็ดหลินจือด้วยอืม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คือเขาเกาะกระแสเห็ดหลินจือไงเพราะฉะนั้น
แล้วก็มาบอกว่านี่คือเห็ดหลินจือ
ของรีเทิร์นไม่มีนะคะแต่ว่าต้องเลือกกินด้วย
ค่ะ ค่ะ
บริษัทต้องมาตรฐานแล้วก็จะต้องมีอย.ด้วยเขาบอกว่าเวลาเราสงสัยอะไรเนี่ยเพราะว่าหน่วยงานอย.เนี่ยคือสร้างขึ้นมาเพื่อคุ้มครองพวกเรา
ผู้บริโภคค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็
อ่ะ
โทรเข้าไปเช็คในอย.
ค่ะมีสายเข้านะคะสวัสดีค่ะ
ได้ เอาสายหลุดอีก
สายหลุดตูดตูดไปแล้วโทรเข้ามาใหม่
อ่ะโทรเข้ามาใหม่นะคะตุ๊ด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 เอาใหม่นะคะอย่าด่าพี่
ค่ะรีบโทรกันเข้ามานะคะ 0290502 หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอค่ะมีอีกชนิดหนึ่งสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่ามันคือน้ำกระชาย
น้ำกระชาย
น้ำกระชายวันนี้เอามีส่วนวิธีการทำน้ำกระชายบริโภคด้วย
กระชายที่เอาไปใส่แกงเอาไปใส่แกงเนี่ยนะ
อะไรอย่างนั้นใช่ค่ะ
แกงเอาไปใส่ขนมจีนเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ยตายอยากกินเป็นไง
ค่ะ เขาบอกว่าในกระชายนี่ค่ะจะทำมีสรรพคุณบำรุงไตบำรุงสมองนะคะบำรุงกระดูกค่ะเพราะว่าใน
สายมานะคะสวัสดีค่ะ
มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว
อ่ะกะอ่ะ
มาที่น้ำกระชายกันต่อมาหรือยัง
มาอย่างมาอย่าง
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะได้ยินแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
ค่ะเหมียวค่ะ
คุณเหมียวนะคะ
ค่ะอยากถามพี่อ้วนน้ำมันรำข้าวอะค่ะพี่อ้วนมัน
ค่ะ
มีสรรพคุณยังไงบ้างคะ
น้ำมันรำข้าวมันเป็นสารในกลุ่มกาบ้าค่ะก็คือกินเข้าไปแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายบำรุงสมองแล้วก็บำรุงเส้นประสาท
อืม
มันจะลดการเป็นเหน็บชา
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
เหน็บชาชาตามมือตามเท้าเป็นตะคริวอะไรพวกนี้มันจะช่วยได้แล้วมันจะช่วยบำรุงหลายๆส่วนของผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่หรือว่าวัยสัก
อ๋อค่ะ สูงอายุเหรอคะ
20 กว่าไปแล้วเนี่ยมันจะบำรุงได้หมดเลย
ค่ะ
หนูสังเกตค่ะ
คือ คือเมื่อกี้หนูโทรไปถามพี่หวานนะคะคือพอดีพี่หวานเขาก็เลยแนะนำว่าคนที่ให้คีโมอะค่ะ
เออ
น่าจะกินแบบก็จะช่วยบำรุงร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตัวนี้เนี่ยไม่มีของไม่มีประโยชน์ไม่มีอันตรายนะคะมีแต่ประโยชน์เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะของรีเทิร์นมันจะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะเป็นเม็ดแข็งนะคะหนูบอกพี่หวานเหรอว่าดูในรายการใช่ไหมดูพี่อ้วน
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้หนูเพิ่งโทรไปหาพี่หวานมาหนูก็เลยบอกว่า
นี่นะคะ
ค่ะ
มันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะนี่ลองดูได้นะคะเป็นเม็ดแบบนี้
อืมค่ะ
แล้วก็บอกเลยว่ามันเป็นสกัดเย็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออไม่ใช่ขุ่นนะคะพี่บอกเลยว่าน้ำมันรำข้าวสกัดเย็นนะคะมองเห็นไหมคะ
มันจะไม่ตกตะกอนแบบมันคือหนูเคยซื้อมาทานแล้วทีนี้มันจะแบบเป็นตะกอนข้างล่างอะค่ะพี่อ้วน
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะ
อ๋ออันนี้มันจะใสไปเลยใช่ไหมคะ
มันจะใสแล้วหนูรู้ไหมว่า
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวกินเลยนะคะขอกินให้ดูนะ
ค่ะ
ค่ะ
พอกิน
หยิบมาแล้วก็กินซะเลยนะคะ
อ๋อมันจะเป็นเหมือนแคปซูลใช่ไหมคะพี่อ้วน
อืม
อืมแต่ที่หนูซื้อมาเคยซื้อมันจะเป็นแบบกลมๆอะค่ะ
มันไม่ต้องไปเกี่ยวกับมันเลยจะกลมเป็นแคปซูลเป็นอะไรก็เหมือนกันหมด
ไม่ไม่ไม่ค่ะคือหนูว่ามันจะเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ของรีเทิร์นก็คือรีเทิร์นแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะช่วยบรรเทาอาการอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ดีมากค่ะตัวเนี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างนี้นะคะตัวนี้เนี่ยตัวนี้พอกินไปแล้วหลับสบายแล้วก็ตัวของรีเทิร์นมันจะมี gamma oryzanol 8เลยนะคะถึง8เลยนะคะ
ค่ะคือแกจะนอนไม่หลับด้วยหนูก็เลยว่าเออจะลองซื้อมาให้แกกินดู
ซื้อให้ตัวเธอได้แหละกินด้วย เธอรู้ไหมว่าข้าวเม็ดหนึ่งเนี่ย
<laughs> หนูเป็นคนนอนง่ายด้วย
ข้าวเม็ดหนึ่งเนี่ยประโยชน์สูงสุดมันอยู่ตรงไหนรู้ป่ะอยู่ตรงแหลมแหลมมาอยู่จมูกข้าวแหลมแหลมทั้ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
หัวท้ายอ่ะแล้วก็ตรงบริเวณเปลือกข้าวแล้วคนไทยก็สีออกไปหมดเหลือแต่ขาวๆซึ่งเป็นแป้งแล้วก็เป็นน้ำตาลเท่านั้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
หากินได้เลยแล้วเป็นยังไงบ้างโรคภัยไข้เจ็บเป็นอะไรกันไหมที่บ้าน
ค่ะกิน <laughs> ไม่ไม่เป็นค่ะนี่มีแฟนหนูเนี่ยค่ะแกนอนไม่หลับแล้วแกก็ให้ไปให้คีโมมานะคะ
โอ้อาจจะกินเลยมันช่วยได้นอนหลับสบายนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วถ้าเกิดหนูทานเองนี่พี่ว่าแนะนำวันละ2 เม็ดเหรอคะก่อนนอน
ก็หนูลองดูสิค่ะ2 เม็ดก่อนนอนหนูก็จะหลับไม่ตื่นสามีลุกขึ้นมาทำอะไรลักหลับหนูก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่อ้วน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้วนจะดีเหรอคะเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านซื้อไปเอาไปหลอกผู้หญิงนี่ทำยังไง
อ๋อไม่หรอกไอ้ตัวนี้ก็คือปกติหลับปกติแต่มีอะไรมาปลุกก็ตื่นถึงเวลาก็ตื่นค่ะแต่เพียงแต่ว่ามันจะทำให้
อ๋อหลับปกติ ค่ะ เราหลับสบายขึ้น
เส้นประสาทต่างๆมันผ่อนคลายมันจะหย่อนผ่อนคลายเวลาหลับมันก็จะไม่มีอะไรเครียดแล้วตื่นมาโล่งหัวเลยตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ที่กิน1 เม็ดเนี่ยรู้ไหมเดี๋ยวสักประมาณทุ่มหนึ่งพี่จะนอนนะพี่ถึงกล้ากินนะ
ทุ่มหนึ่งนอนแล้วเดี๋ยวก็ตื่นไปอ่านรายการต่อ
นอนสักชั่วโมงหนึ่ง ตื่นไปทำงานต่อ
ค่ะอ่ะเรามาเดี๋ยวอ้อมจะมาบอกวิธีทำน้ำกระชายที่ใช้บำรุงไตกันนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ปลอกเปลือกแล้วล้างให้สะอาดค่ะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะใส่ใบโหระพากับน้ำแล้วก็ปั่นเข้าให้เข้ากันค่ะแล้วก็กรองนะคะเอาใยต่างๆเนี่ยค่ะออก
อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะเอาใจเย็นๆหั่นกระชายเป็นแว่นๆๆๆๆแล้วก็เอาโหระพามาใส่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ใส่เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียด
ค่ะ
แล้วพอปั่นให้ละเอียดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอา
กรอง
กรองเอากากออกเอาแต่น้ำมันมา
ใช่ค่ะแล้วสามารถเก็บเข้าไว้ในตู้เย็นได้ด้วย
ทำ กินยังไงคะ
ก็จิบมาหากินเข้าไปปกติ
อ๋อก็กินเท่าที่เรากินได้มันก็จะมีรสเผ็ดๆหน่อยๆหอมๆหน่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอก
อันนี้เป็นการรักษาไตแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
ใบโหระพาหรือใบบัวบกเนี่ยค่ะนอกจากจะใส่เพื่อดับกลิ่นกระชายแล้ว
อืม
กินใบโหระพาวันละ7 ยอดเนี่ยยังเป็นยาอายุวัฒนะด้วย
โอ้นะคะกินเข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะรู้
พืชผักพวกนี้มันเป็นยาทั้งหมด
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าเห็ดหูหนูดำเนี่ย กับรวมกับเห็ดชนิดอื่นๆอีก2-3ชนิดก็
อืม
ช่วยรักษาบำรุงไตได้
เขาบอกว่าเห็ดห้าอย่างใช่ไหม
ประมาณค่ะ
เวลาไปไหนเนี่ยเขาให้กินเห็ดห้าอย่างเห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูขาวเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมเห็ดอะไรพวกเนี้ยเอาให้เห็ดห้าอย่างมาผัดรวมกันแล้วก็กิน
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นยารักษาโรค
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเวลาเราผัดเนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีที่สุดใช้น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกดีกว่าน้ำมันพืช
ใช่ค่ะ
น้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยและทำให้บำรุงร่างกายเราด้วย
ค่ะ
นะคะ
หลายคนบอกว่าแพงอ่ะน้ำมันมะกอกมันกินไม่ไหวแต่เชื่อเถอะค่ะซื้อมาเถอะมันสำคัญต่อสุขภาพดีกว่าเราเป็นอะไรแล้วต้องไปรักษาด้วยเงินเยอะๆในภายหลัง
หนูรู้ไหมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ถ้าถามว่าน้ำมันมะกอกแพงไหมพี่ว่ามันก็ไม่แพงแต่ว่าเราต้องวางแผนให้ดีไง
ค่ะ
เช่นฟังดีๆนะคะอยากกินหมูทอดไข่ทอด
ใช้น้ำมันเยอะ
ใช้น้ำมันมะกอกทอดไปก่อน
ค่ะ
พอทอดเสร็จปุ๊บเนี่ยมื้อนั้นเราควรจะเป็นผัดผักก็เอาน้ำมันนั้นเนี่ยที่ใช้วันนั้นแล้วผัดผักไปเลย
ก็คือวางแผนในการทำกับข้าว่
ใช มันเป็นการวางแผน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาน้ำมันมะกอกมาทอดเสร็จปุ๊บไปทิ้งไว้มันไม่ใช่
ทิ้ง ค่ะ
หรือผัดไม่ใช่มันใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั้นไง
ค่ะ
ที่บ้านก็ซื้อน้ำมันมะกอกมาตั้งไว้นะเวลาทอดไข่เวลาทำอะไรเนี่ยผัดข้าวข้าวผัดเอาน้ำมันมะกอกผัดจะเยิ้มขนาดไหนอร่อยขนาดไหนมันขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวอ้วนมีประโยชน์
ค่ะ มีประโยชน์ค่ะ
ก็ใช่อะสิ
ใช่ค่ะเอามีสมุนไพรบำรุงไตอื่นๆมาบอกอีกนะคะเช่น
อ่า
ผลหม่อนหรือเรียกว่าลูกหม่อน
ใบหม่อนลูกหม่อน
ค่ะ
เฮ้ยหม่อนเป็นไงวะ
ผลหม่อน
ลูกหม่อนที่
ไม่เคย
หมายตัวไหมกินหรือเปล่า
ต้มน่าจะใช่
ฮะ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะเขาบอกว่า
ที่มันจะมีต้นชนิดหนึ่งที่ว่าไอ้ใบหม่อนเอาไปโยนให้ไหมเนี่ยไหมที่เขามาทำผ้าไหมเนี่ยกินพอกินเสร็จปุ๊บไอ้
มันหายากมากแต่มันเป็นผลไม้ผลละไม่รู้เป็นผลไม้หรือเปล่าแต่เป็นผลที่บำรุงไต
ลูกหม่อน ผลไม้นั่นแหละของ
ผลไม้
ต้นหม่อนไง
ต้นหม่อนค่ะเขาบอกว่ากินสดๆทั้งผลนะคะมี
อืม
สารประกอบของวิตามินซีนะคะไบโอฟลาโวนอยด์สูงมาก
อืม
สรรพคุณก็คือบำรุงไตนั่นเอง
อ้าวนะคะ
ค่ะ หรือว่าเกสรไหมข้าวโพดและสังข้าวโพด
เกสรไหมข้าวโพดก็ไอ้ขนข้าวโพด
ขนขน
เกสรไหมข้าวโพดเอามาทำอะไรวะ
ก็สมมติว่าเรากินข้าวโพดอ่อนไงแล้วมันมีไหมติดอยู่นิดนิดนึง
เออ เออ
เราก็อย่าไปลอกออกหมดแล้วก็ให้มันเหลือบ้างแต่อย่า